สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันจันทร์ที่ 5 ตุลาคม 2563 กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ 1,242.99 จุดนะครับ บวกเพิ่มขึ้นมาได้ 5.45 จุด หรือว่าเพิ่มขึ้น 0.44% มูลค่าการซื้อขายวันนี้ค่อนข้างจะเบาบางเลยทีเดียวนะครับ ประมาณแค่ 39,000 ล้านบาทเศษๆเท่านั้นเองนะครับ โดยการเคลื่อนไหวของดัชนีนะฮะในวันนี้ก็เป็นการปรับเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็เป็นการฟื้นตัวกันขึ้นมาเนี่ยตามตลาดหุ้นต่างประเทศด้วยนะฮะเพราะว่ามีเรื่องของตัว sentiment นะครับเชิงบวกที่มาจากอาการป่วยของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับที่มีการฟื้นตัวดีกันขึ้นมา แล้วก็อาจจะกลับมาทำงานที่ ทำเนียบขาวได้ในวันนี้นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นประเด็นที่เข้ามาหนุนนะฮะทางด้านของตลาดหุ้นภูมิภาควันนี้ให้มีการปรับตัวกันขึ้นมา แล้วก็นอกจากนี้นะครับก็ยังมีเรื่องของความคืบหน้ามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของสหรัฐนะที่ก็ทางด้านของสสนะครับของพรรคเดโมแครตเองก็จะมีการ เจรจากับทางด้านของทำเนียบขาวอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ถือว่าเป็นอีกประเด็นหนึ่งนะฮะที่มาช่วย หนุนตลาดนะครับมาช่วยสร้าง sentiment เชิงบวกให้กับตลาดได้ ส่วนทางด้านของประเด็นในประเทศนะครับ วันนี้ก็มีเรื่องของ การโปรดเกล้านะครับแต่งตั้งทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคนใหม่แล้วนั่นเองก็คือทางด้านของคุณ อาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์นะครับ แล้วก็ทางด้านของกระทรวงพาณิชย์นะครับ ก็มีการรายงานทางด้านของตัวอัตราเงินเฟ้อทั่วไปนะของเดือนกันยายนนะครับ ก็ปรากฏว่าหดตัวลงไป 0.7% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนหน้านะครับ ก็ถือว่าอาจจะ แย่กว่าที่ตลาดคาดการณ์กันไว้เล็กน้อยนะครับ เนื่องจากว่าตลาดคาดการณ์กันไว้ว่าจะ ติดลบไปประมาณสัก 0.4 นะครับก็ 0.4% นะครับ ก็ตรงนี้ถือว่า เงินเฟ้อก็อาจจะดูหดตัวไปมากกว่าที่คาดการณ์กันไว้นิดหน่อยนะครับ ส่วนทางด้านของสถานการณ์โควิด -19 นะครับของบ้านเราในวันนี้ก็พบผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ย5 รายด้วยกันก็เป็นผู้ที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศนะครับ โดยในวันนี้ทางด้านของกระแส เงินที่ไหลเข้าสุทธินะครับ ก็ไหลเข้าในกลุ่มวัสดุก่อสร้างนะครับ หลักๆก็ไหลเข้าในหุ้น TASCO อีกกลุ่มหนึ่งเป็นทางด้านของกลุ่มค้าปลีกไหลเข้าในหุ้น BJC ครับ ส่วนกลุ่มที่กระแสเงินไหลออกสุทธินะครับ ก็เป็นทางด้านของกลุ่มขนส่ง หลักๆไหลออกจากหุ้น AOT ครับ โดยหุ้นที่ปรับขึ้นได้แรงแล้วก็มี Impact ต่อตลาดเชิงบวกในวันนี้ ก็เป็นทางด้านของ CBG นะครับ บวกขึ้นมาได้ 4.68% ด้วยกัน ก็ยังคงคาดการณ์นะครับว่าในเรื่องของผลการดำเนินงานของตัว CBG เนี่ยจะ เติบโตได้ดีในไตรมาสที่ 3 นะครับ ก็ยอดทางด้านของกำไรเนี่ยคาดว่าจะโตถึงกว่า 20% year on year ด้วยกันนะฮะแล้วก็ ขึ้นทำ new high อีกครั้งหนึ่ง อันนี้ก็มาจากทางด้านของยอดขายที่เติบโตทั้งในแล้วก็ต่างประเทศนะครับ ก็มาจากทั้ง Product ที่เป็น Energy Drink นะครับ แล้วก็ Woody C Lock ด้วยนะที่ยอดขายก็เติบโตได้ดี ส่วนทางด้านของ Do Home นะครับ วันนี้ราคาหุ้นขึ้นมา 3.33% ด้วยกันนะครับ อันนี้ก็มาจาก คาดการงบไตรมาสที่ 3 นะครับ ก็น่าจะเติบโตได้ ดีนะครับ เติบโตได้แรงถึงกว่า 40% year on year เลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็มาจากตัวรถนะครับที่แข็งแกร่งนะครับ แล้วก็มีอุปสงค์ที่มาจากทางด้านของบรรดา subcontractors ต่างๆ นั่นเองครับ ขณะที่ TASCO นะครับ วันนี้ราคาหุ้นขึ้นมา 4.49% ส่วนหนึ่งนะครับก็น่าจะเป็นเรื่องของการ rebound ทางเทคนิคนะฮะเพราะว่าก็เริ่มที่จะเห็น สัญญาณของการฟื้นตัวกันขึ้นมาบ้างแล้วขณะที่เรื่องของ ผลการของบริษัทเองก็ยังคงยืนกรานคงยืนยันอยู่นะครับว่า ยังมี น้ำมันดิบนะครับอยู่ในโรงกลั่นนะฮะก็ยังเพียงพอนะครับต่อเนื่องกันไปจนถึงไตรมาส 1 ปีหน้านะครับแล้วก็ทางด้านของบริษัทเองก็ยังคงหาแหล่งนะครับน้ำมันดิบนะครับที่จะมาใช้ทดแทนแหล่งจากเวเนซุเอลาอยู่นั่นเองนะครับ ส่วนทางด้านของ BEC นะฮะวันนี้ราคาหุ้นขึ้นมา 3.96% นะครับอันนี้ก็ ทางด้านของ ความคาดหวังนะครับว่าผลการดำเนินงานนะฮะของตัว BEC เนี่ยจะฟื้นตัวกันขึ้นมานะครับเพราะว่า มีการส่งละครช่อง 3 นะครับ on air นะฮะก็ on air ทั้งในช่อง 3 ด้วยนะครับแล้วก็ on air พร้อมกับในแอป VTV ด้วยนั่นเองนะฮะแล้วก็ มีการขยายนะครับฐานผู้ชมไปยัง 4 ประเทศนะฮะก็น่าจะเป็นการช่วย เรียกได้ว่าเพิ่มนะครับเรื่องของจำนวนผู้ชมมากขึ้นนะครับแล้วก็น่าจะหนุนทางด้านของตัว รายได้โฆษณานะครับให้ มีการฟื้นตัวกันขึ้นมาได้นั่นเองนะครับ ทางด้านหุ้นที่ปรับลงแรงแล้วก็มี Impact ต่อตลาดเชิงลบในวันนี้นะฮะก็เป็นทางด้านของตัว CKP นะครับ วันนี้ราคาหุ้นลงไป 6.36% ด้วยกันนะฮะก็ ตรวจสอบดูยังไม่ได้มีข่าวนะครับอะไรที่เป็นปัจจัยลบ ในเชิงพื้นฐานยังมีนัยยะนะครับ ก็ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเรื่องของการ ถูกขายทำกำไรออกมานะครับหรือว่าเป็นการ เปิด short sell ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับก็เพราะว่า ทางด้านของตัวราคาหุ้น CKP เองเนี่ยนะครับก็ขึ้นมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ ช่วงกรกฎาคมนะครับก็ขึ้นมานะก็กว่า 40% ด้วยกันนะครับก็เลยอาจจะมีเรื่องของการขายนะครับหรือว่าการทำ short sell ก่อนออกมาบ้าง เช่นเดียวกับทางด้านของตัวบ้านปูนะครับวันนี้ราคาหุ้นลงไป 3.13% นะอันนี้ก็ เป็นแรงขายกันออกมานะครับเพราะว่าช่วงก่อนหน้าก็มีเรื่องของการเก็งกำไรกันเรื่องของตัวถ่านหินนะครับก็เลย วันนี้ก็เลยถูกขายกันออกมานะครับ ส่วนหุ้นอื่นๆนะครับที่ปรับตัวลดลงนะครับก็เป็นทางด้านของหุ้นในกลุ่ม Property Fund and REIT นะครับอย่างเช่นตัว CPN REIT นะวันนี้ก็ลงไป 4.24% นะครับแล้วก็มีทางด้านของตัว WAREIT ด้วยนะครับวันนี้ก็ลงไป 2.1% นะครับก็อาจจะเป็นเรื่องของการสลับกลุ่มลงทุนกันนะครับก็ มีผลอยู่เหมือนกันนั่นเองนะครับ ทางด้านหุ้นที่ทางด้านของตลาดหุ้นยุโรปนะครับเวลา 17 นาฬิกาที่ผ่านมาก็ปรับเพิ่มขึ้นทุกตลาดเลยนะเฉลี่ยก็บวกขึ้นมาได้ 0.8% นะครับส่วนดาวโจนส์ฟิวเจอร์สนะครับบวกขึ้นมาได้ 0.7% ครับ Gold Spot นะครับติดลบไป 0.1% ตอนนี้อยู่ที่ 1,900 เหรียญต่อทรอยออนซ์ราคาน้ำมันดิบเบรนท์นะครับก็บวกขึ้นมาได้ถึง 3% นะตอนนี้อยู่ที่ 40 เหรียญกับอีก 40 เซนต์ต่อบาร์เรล แล้วก็ค่าเงินบาทนะครับวันนี้แข็งค่านะมาอยู่ที่ 31 บาท 33 สตางค์ต่อดอลลาร์นั่นเองครับ และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดบาท 33 สตางค์ต่อดอลลาร์นั่นเองครับ และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้พบกันใหม่ในวันถัดไปสวัสดีครับ